สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ เรื่องราวของสองพี่น้องที่ผลัดกันทำร้ายแพทย์หญิงคนหนึ่ง แต่พวกเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังเผชิญกับผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา คุณหมอที่ดูเป็นคนเรียบร้อยคนนี้ กลับมีห้องใต้ดิน ที่เต็มไปด้วยกองกระดูกที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสิบ ตำรวจสืบสวนจากมณฑลเฮหลงเจียง ได้รับแจ้งเหตุจากผู้แจ้งที่เป็นชาวบ้านวัย สี่สิบหก ปี ชื่อว่าหลิวซิ่วปิน หรืออปิน เขาแจ้งว่าพี่ชายของเขาหายตัวไป พี่ชายของเขาชื่อว่าหลิวซิ่ววิน หรืออวิน อายุ หกสิบห้า ปี เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ภรรยาของพี่ชายก็ได้ออกจากบ้านไป และหลังจากนั้น พี่ชายของเขาก็ยังคงเป็นโสดจนถึงปัจจุบัน สองพี่น้องคู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และต่างก็เป็นโสด จึงได้อาศัยอยู่ร่วมกันมาตลอดในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งคู่ไม่เคยออกจากหมู่บ้านไปไหน และไม่นานมานี้ พี่ชายซึ่งก็คืออาวิน เพิ่งจะได้งานเป็นพ่อครัว จึงไม่น่าจะหายตัวไปโดยไม่บอกใครก่อน ไม่เพียงการหายตัวไปของอาวินที่ดูน่าสงสัยเท่านั้น แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือ หลังจากนั้นสองวัน เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามติดต่อ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้แจ้งเหตุอย่างอปิน ผู้เป็นน้องชาย กลับพบว่าอปินก็หายตัวไปอย่างลึกลับเช่นกัน การหายตัวไปติดต่อกันของสองพี่น้องในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้ตำรวจให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ทันทีที่เกิดเหตุการณ์นี้ ตำรวจในท้องถิ่น จึงได้จัดตั้งทีมสอบสวนพิเศษ และเริ่มการสืบสวน จากเบาะแสที่ทางครอบครัวหลิวให้มาระบุว่า ก่อนที่สองพี่น้องจะหายตัวไป พวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน และอาวินเคยพูดว่า ทั้งคู่ให้ผู้หญิงคนนี้ยืมเงินจำนวนมาก ซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวก็คือหมอประจำหมู่บ้าน ชื่อซูหง หลังจากนั้นตำรวจจึงได้เรียกตัวซูหง มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ซูหงอายุ สี่สิบ ปี เป็นม่าย เธอเลี้ยงลูกและหลานรวมสี่คนด้วยตัวเอง ซูหงจบการศึกษาจากโรงเรียนการแพทย์เมืองหนิงอัน และเคยทำงานเป็นหมอในโรงพยาบาลใหญ่ ก่อนที่จะกลับมาเปิดคลินิกในหมู่บ้านของตัวเอง ขณะถูกสอบปากคำในห้องสอบสวน ซูหงดูสงบ ใจเย็น แม้จะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แต่เธอก็มีบุคลิกที่ไม่อาจซ่อนไว้ได้ ซูหงมีชื่อเสียงที่ดีในหมู่บ้าน ทุกคนต่างพูดว่าเธอเป็นคนใจดี ไม่เพียงเป็นคุณแม่ที่ดี แต่ยังเป็นหมอที่ดีด้วย ซูหงยอมรับว่าสองพี่น้องหลิว เคยให้เธอยืมเงินจริง แต่เธอก็ได้คืนเงินทั้งหมดให้พวกเขาเรียบร้อยแล้ว ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นคืนเดียวกันกับที่อปินหายตัวไป สำหรับการหายตัวไปของสองพี่น้องหลิว ซูหงกล่าวว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย และบอกว่าก่อนที่ทั้งสองจะหายไป พวกเขาเคยมาหาเธอเพื่อขอยารักษาโรค โดยตอนที่สองพี่น้องมาหา ซูหงเห็นว่าพวกเขาทะเลาะกัน และเธอยังได้แสดงบันทึกการรักษา และใบสั่งยาของพวกเขาให้ตำรวจดูอีกด้วย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นบ้านของสองพี่น้องหลิว กลับไม่พบยาที่ระบุในใบสั่งยาของซูหง ซึ่งหมายความว่าซูหงอาจจะพูดโกหก เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสงสัย ว่าทำไมซูหงถึงโกหก เธอพยายามปกปิดอะไรกันแน่ และเธอเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสองพี่น้องหลิวอย่างไร ตำรวจเริ่มเกิดความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เนื่องจากหลักฐานในตอนนั้นยังไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถสืบสวนซูหงเพิ่มเติมได้ จนกระทั่งวันที่ สิบ พฤษภาคม ข้อความจากโทรศัพท์ของอาปินก็ได้ให้เบาะแสใหม่แก่ตำรวจ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ญาติสาวของอาปินได้รับข้อความจากหมายเลขโทรศัพท์ของอาปิน โดยเนื้อหาในข้อความเหมือนอาปินกำลังอธิบาย ว่าตัวเขาเผลอทำร้ายพี่ชายอาวินที่บ้าน และหลังจากที่แจ้งตำรวจไปแล้ว เขาก็รู้สึกกลัวจึงต้องหนีไป จากนั้นอาปินยังได้ส่งข้อความอื่นๆให้ครอบครัวหลิวอีกหลายสิบข้อความ ซึ่งข้อความเหล่านั้นพูดถึงการยอมรับว่าเขาทำร้ายอาวิน และขอให้ครอบครัวอย่าแจ้งตำรวจ ตำรวจสังเกตเห็นข้อสงสัยหลายประการอย่างรวดเร็ว อย่างแรกคือ จากการตรวจสอบบ้านของพี่น้องหลิวก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ไม่พบรอยเลือดหรือร่องรอยใดๆ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมตามที่ระบุในข้อความ นอกจากนี้ ในบ้านของสองพี่น้องยังมีเงินสดจำนวนมาก และสิ่งของอย่างบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรประชาชนก็ยังอยู่ในบ้าน ซึ่งไม่สอดคล้องกับคำอธิบาย ที่ว่าเขาหนีออกจากบ้าน นอกจากนี้ ทีมสืบสวนพบว่าเมื่อเปรียบเทียบข้อความ ที่อาปินเคยส่งมาก่อนกับข้อความที่ส่งหลังจากเขาหายตัวไปนั้น พบว่าข้อความที่ส่งหลังจากเขาหายตัวไป มีการใช้ภาษาที่พิถีพิถันมากขึ้น ก่อนหน้านี้อาปินไม่เคยใช้เครื่องหมายวรรคตอน และมักจะพิมพ์ผิด แต่ครั้งนี้กลับไม่มีการพิมพ์ผิด และมีการใช้เครื่องหมายวรรคตอนอย่างถูกต้อง จากข้อมูลนี้ ตำรวจสรุปเบื้องต้นว่า พี่น้องหลิวอาจจะถูกฆาตกรรมไปแล้ว ข้อความเหล่านี้น่าจะถูกส่งโดยคนร้าย ที่แซงเป็นอาปิน เพื่อพยายามหลอกตำรวจให้สับสน หลังจากนั้น ตำรวจจึงนึกถึงคำพูดของซูหง ตอนที่ถูกสอบสวนก่อนหน้านี้ ซึ่งเธอได้พูดถึงการทะเลาะกันของพี่น้องหลิว แต่ไม่มีใครในหมู่บ้าน เคยได้ยินว่าพวกเขามีปัญหากัน ดูเหมือนว่าจะมีแค่ซูหง ที่พยายามจะเน้นย้ำความขัดแย้งระหว่างพี่น้องหลิว ดังนั้นตำรวจจึงขอหมายค้น และรีบไปค้นบ้านของซูหงอย่างละเอียด สุดท้ายตำรวจพบร่างของชายสองคน ที่เน่าเปื่อยในห้องใต้ดินของบ้านซูหง รวมถึงกระดูกกองใหญ่ที่มุมหนึ่งของห้องใต้ดิน หลังจากการตรวจสอบจากแพทย์นิติเวชยืนยันว่า ร่างทั้งสองในห้องใต้ดิน คือสองพี่น้องอาวินและอาปิน ส่วนกระดูกในมุมห้องใต้ดินนั้น ถูกตรวจสอบและพบว่าเป็นกระดูกของผู้ชายและผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อเผชิญกับหลักฐานที่ชัดเจน ซูหงก็ไม่สามารถโต้แย้งได้ และยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นผู้ลงมือสังหารพี่น้องหลิว แต่เมื่อพูดถึงกองกระดูกที่พบ ซูหงกลับโกรธจัด และร้องไห้ออกมาหลายครั้ง เธอบอกว่ากระดูกเหล่านั้นเป็นของน้องเขยและน้องสะใภ้ของเธอ ซูหงที่ดูเป็นคนดีและใจดี ทำไมถึงต้องลงมือทำร้ายคนในครอบครัวของตัวเอง ซูหงมีความสัมพันธ์ยังไงกับพี่น้องหลิว โดยหลังจากการสืบสวน และสอบปากคำจากตำรวจ ทุกอย่างก็ค่อยๆกระจ่างขึ้นว่า เบื้องหลังคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนนี้ ซูหงมีแผลใจที่ฝังลึกมานาน เกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวัง ซูหงเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอเป็นเด็กดี และเชื่อฟังพ่อแม่ ส่วนเรื่องการเรียนก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องกังวลใจ เมื่อโตขึ้น ซูหงก็สอบเข้าคณะแพทย์ของโรงเรียนการแพทย์เมืองหนิงอันได้สำเร็จ และเมื่อจบการศึกษา เธอก็สามารถทำงานที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองหลวงได้ โดยในยุคนั้น งานอย่างหมอหรือพยาบาล เป็นอาชีพที่มีความมั่นคง และหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะได้ทำงานในตำแหน่งนี้ เพื่ออนาคตสดใสที่คาดหวังไว้ ซูหงจึงมุ่งมั่นในการเรียน และทำงานอย่างเต็มที่ แต่ชีวิตของเธอก็ต้องพลิกผัน เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ชายคนนั้นชื่อวังเย่ เพื่อนร่วมชั้นสมัยเรียนมัธยมต้นของซูหง ตอนที่ซูหงยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น เธอเคยได้ยินชื่อของวังเย่มาบ้าง แต่ทั้งสองคนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อวังเย่ได้มาเจอกับซูหงอีกครั้ง เขาบอกว่าเขาหลงรักซูหงตั้งแต่แรกพบ และเริ่มตามจีบเธออย่างจริงจัง ซูหงที่เป็นเด็กเรียนดีมาตลอดและไม่เคยมีแฟนมาก่อน ก็เริ่มตกหลุมรักความโรแมนติกที่วังเย่แสดงออกมาในที่สุด แต่วังเย่เป็นคนจากชนบท และไม่เคยเรียนสูง ทำให้ช่องว่างระหว่างซูหงกับเขาชัดเจนมาก เมื่อพ่อแม่ของซูหงรู้เรื่องนี้ พวกเขาก็คัดค้านอย่างหนัก และไม่ยอมให้ซูหงคบกับวังเย่ เพราะในสายตาพ่อแม่ของซูหง วังเย่ไม่ใช่คนที่ขยันเรียน หรือมีความมุ่งมั่นอะไร เขาใช้คำพูดหวานๆล่อลวง จนทำให้ซูหงตกหลุมรัก และเขายังมีความตั้งใจ จะให้ซูหงทิ้งโอกาสอนาคตที่สดใสในโรงพยาบาลใหญ่ของเมืองหลวง แล้วกลับไปใช้ชีวิตในชนบทกับเขาหลังจากเรียนจบ ซึ่งฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องที่น่าวางใจเลย แต่ซูหงที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความรักของวังเย กลับมองแค่คำสัญญาของเขา โดยไม่สนใจคำคัดค้านจากครอบครัว เธอตัดสินใจยอมทิ้งโอกาสที่ดีในเมืองหลวง และเดินทางกลับไปแต่งงานกับวังเยในชนบท ไม่นานหลังจากแต่งงาน วังเย่ก็เริ่มเปลี่ยนไป เขากับซูหงเริ่มคุยกันน้อยลง และเขามักจะไม่อยากกลับบ้าน ซูหงได้ยินข่าวลือมากมาย เกี่ยวกับเขาและผู้หญิงคนอื่นในหมู่บ้าน แต่ซูหงไม่เคยกล้าถามเขาตรงๆ เพราะเวลาที่วังเย่อารมณ์ไม่ดี เขาจะทำร้ายซูหง แต่ทุกครั้งที่เขาหายโกรธและได้สติ เขาก็จะมาดูแลซูหงอย่างดี โดยหลังจากถูกทำร้าย ซูหงมักจะได้รับคำขอโทษจากวังเย่ และคำสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ซึ่งทำให้ซูหงนึกถึงวังเย่ตอนที่เคยตามจีบเธอด้วยความรักอย่างจริงจัง ดังนั้นแม้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ซูหงก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งวังเย่ไป เธอคิดอย่างซื่อๆว่าการมีลูกอาจจะช่วยทำให้วังเย่กลับมารักเธอและรับผิดชอบครอบครัวได้ แม้ว่าซูหงจะเสียสละและยอมประนีประนอมขนาดไหน เธอก็ยังไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์กับวังเย่ไว้ได้ โดยหลังจากที่ซูหงตั้งท้องไม่นาน วังเย่ก็เริ่มเย็นชากับเธอมากขึ้น เขายิ่งสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และทำร้ายร่างกายซูหงบ่อยขึ้น แถมเขายังกล้าพูดจาเย้าแหย่กับม่ายสาวในหมู่บ้านต่อหน้าซูหง โดยไม่สนใจความรู้สึกของเธอหรือเด็กในท้องเลย แต่ซูหงกลับเชื่ออย่างไร้เดียงสา ว่าถ้าเธอมีลูก วังเย่จะกลับมาดูแลครอบครัว และกลับมาอยู่ในลู่ในทาง สุดท้ายในวันที่ซูหงคลอดลูกสาว วังเย่ก็พาหญิงสาวจากหมู่บ้านอื่นหนีไป และหลังจากนั้น ซูหงจึงรู้ว่า หญิงสาวคนนั้นก็ท้องกับวังเย่เช่นกัน แต่ซูหงยังไม่เชื่อว่าสามีของเธอจะใจดำถึงขนาดนี้ ที่ยังคงรอเขากลับบ้านเป็นเวลานานถึงสองปี จนกระทั่งน้องสาวของวังเย่กลับจากทำงาน และบอกกับซูหงว่า วังเย่ได้สร้างครอบครัวใหม่กับหญิงสาวคนนั้นแล้ว และเธอยังให้กำเนิดลูกชายอีกคนให้วังเย่ด้วย ซูหงจึงค่อยๆตระหนักว่า สามีที่เคยสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไปนั้น ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้ ซูหงที่เสียใจอย่างถึงที่สุด จึงพาลูกสาวกลับไปที่บ้านเกิด จากนั้นก็เปิดคลินิกเล็กๆในหมู่บ้านของตัวเอง และด้วยความช่วยเหลือจากพ่อแม่ เธอสามารถเลี้ยงดูลูกและดำเนินชีวิตต่อไปได้ เธอสามารถปล่อยวางเรื่องราวของอดีตสามีไปได้ แต่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวครั้งนั้น ได้ทิ้งผลกระทบที่ใหญ่หลวงไว้กับเธอ ซูหงที่เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีก แต่บาดแผลทางจิตใจยังคงฝังลึก และส่งผลกระทบกับเธอตลอดชีวิต เวลาล่วงเลยไปจนถึงปี สองพันสาม ซูหงได้พบกับน้องสาวชื่อซูหลิง ที่กลับบ้านมาเพื่อฉลองปีใหม่ และซูหงก็พบรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ที่ร่างกายของน้องสาว เมื่อซูหงซักถาม ซูหลิงจึงเล่าให้ฟัง ว่ารอยฟกช้ำเหล่านี้ เกิดจากการที่สามีของเธอเหยียนเจียงทำร้ายเธอ เหยียนเจียงมีความสัมพันธ์กับม่ายสาวในหมู่บ้าน เมื่อซูหลิงรู้เรื่องและขอหย่า เหยียนเจียงก็ไม่ยอม และเริ่มใช้ความรุนแรงกับเธอ ซูหลิงจึงหนีมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่ ไม่นานหลังจากนั้น เหยียนเจียงก็ตามมาที่บ้านของพ่อแม่ และพยายามทำร้ายซูหลิงต่อหน้าซูหงผู้เป็นพี่สาว โดยการกระทำของเหยียนเจียง ทำให้ซูหงนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองเมื่อหลายปีก่อน ภายใต้แรงกดดันจากน้องเขยเหยียนเจียง ซูหงรีบเข้าไปยืนขวางน้องสาวซูหลิงไว้ แล้วหยิบขวดเหล้ามาฟาดใส่หัวเหยียนเจียงที่กำลังจะลงมือทำร้ายน้องสาวของเธอทันที ฟาดไปหนึ่งครั้ง เหยียนเจียงก็หมดสติ เขาล้มลงกับพื้นและเลือดสีแดงสดก็ไหลออกมา ซูหงกับซูหลิงตกใจมาก จากนั้นซูหงก็ได้สติว่าตัวเองทำอะไรลงไป เธอยืนตะลึงอยู่ที่เดิม โดยไม่รู้จะทำยังไงดี ในตอนนั้น พ่อของซูหงกลับมาจากข้างนอกพอดี และมาเห็นเหตุการณ์นี้ พ่อไม่ถามอะไรเลย เขาอุ้มร่างของเหยียนเจียงไปเผาทิ้งอย่างเงียบๆ ซูหลิงผู้เป็นน้องสาว เห็นว่าครอบครัวของตัวเองคอยปกป้องเธออยู่ จึงโกหกครอบครัวของเหยียนเจียง ว่าเขาออกไปทำงานแล้วเพื่อปิดบังเรื่องนี้ จากนั้นซูหงคิดว่า หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้ว เธอกับครอบครัวคงจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักที ต่อมาวันหนึ่งในปี สองพันห้า ซูหงบังเอิญเห็นน้องสะใภ้ชื่อหลีอิง นอกใจน้องชายของเธอ และเมื่อคิดถึงความพยายามของน้องชายที่คอยเอาใจน้องสะใภ้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซูหงก็เริ่มเดือดดาลขึ้นมา เธอเกลียดคนนอกใจ และไม่เข้าใจว่าทำไมความรักที่น้องชายมีให้ ต้องถูกหลีอิงทำลายอย่างไร้สำนึกแบบนี้ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจแก้แค้นน้องสะใภ้ ซูหงรอให้น้องสะใภ้หลับ แล้วแอบไปบีบคอเธอ แล้วก็ลากเธอไปที่ห้องใต้ดิน จากนั้นก็จัดการปลอมแปลงจดหมายที่บอกว่าหลีอิงหนีออกจากบ้านไป เพื่อให้น้องสะใภ้ที่นอกใจคนนี้ หายไปจากโลกนี้อย่างเงียบๆ ซูหงที่สงสารน้องชายและน้องสาว จึงพาลูกๆของพวกเขามาเลี้ยงที่บ้านของตัวเอง เธอบอกว่าตัวเองไม่เชื่อใจผู้ชายอีกแล้ว แต่เธอคิดว่าน้องชายกับน้องสาวยังอายุน้อย และสามารถตามหาความสุขของตัวเองได้ เด็กๆกลายเป็นความหวังเดียวในชีวิตของซูหง เธอเลี้ยงดูพวกเขาเหมือนกับลูกของตัวเอง โดยใช้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อเลี้ยงดูพวกเขา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่เกิดจากการทำร้ายคนอื่นหรือไม่ แต่ซูหงมักจะเอาใจลูกๆของน้องชายและน้องสาว มากกว่าลูกแท้ๆของเธอเอง เธอจะคิดถึงเด็กๆที่รับมาเลี้ยงก่อน สมมุติถ้ามีอะไรอร่อยๆ หรือของใช้ดีๆ เธอก็จะให้ลูกของน้องชายกับน้องสาวก่อน และถ้าของเหล่านั้นยังเหลือ ก็ค่อยให้ลูกของตัวเองทีหลัง เพื่อดูแลเด็กๆทั้งหมด ซูหงต้องตื่นแต่เช้า และทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน เธอบริหารทั้งคลินิก ทั้งทำงานเกษตรกรรม โดยตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ซูหงไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่สักชุด เพียงเพื่อให้เด็กๆได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่า ในต้นปี สองพันสิบ ลูกของน้องชายซูหงล้มแล้วเกิดขาหัก และลูกของน้องสาวก็ได้รับการวินิจฉัย ว่าเป็นโรคร้ายแรง ต้องทำการผ่าตัด แต่ค่าผ่าตัดต้องใช้เงินหลายพันหยวน และซูหงก็มีเงินเหลือแค่ไม่กี่ร้อยหยวน หลังจากที่ต้องดูแลค่าใช้จ่ายของเด็กทั้งสี่คน ในตอนนั้น อาวินจากหมู่บ้านได้มาหาซูหง และบอกว่าเขาสามารถให้ยืมเงิน หกพัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทได้ แต่เงื่อนไขคือซูหง ต้องมีความสัมพันธ์กับเขาและน้องชายของเขา เพื่อที่จะช่วยชีวิตหลานสองคนของเธอ เธอจึงไม่มีทางเลือก เธอต้องยอมลดศักดิ์ศรี และตกลงยอมรับเงื่อนไขนี้ ซูหงคิดว่า หลังจากคืนที่เสื่อมเสียนั้นจบลง เธอจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับสองพี่น้องหลิวอีก แต่ไม่คาดคิดว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สองพี่น้องหลิวก็ยังคอยตามรังควานเธอ โดยใช้ข้ออ้างว่าให้เธอมาใช้หนี้อยู่บ่อยครั้ง และบังคับให้เธอมีความสัมพันธ์กับพวกเขา สุดท้ายวันหนึ่ง ซูหงก็ทนไม่ไหวกับการตามรังควานของสองพี่น้องหลิวอีกต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสิบ อาวินกลับมาที่บ้านของซูหงอีกครั้ง คราวนี้ซูหงไม่ได้ปฏิเสธเหมือนที่ผ่านมา เธอหยิบยานอนหลับมา แล้วแอบใส่ในเครื่องดื่ม จากนั้นก็หลอกล่ออาวินด้วยคำพูดอ่อนหวาน โดยบอกว่านี่เป็นยาไวอากรา อาวินมองซูหงที่อ่อนหวานกว่าปกติ และไม่ได้ระแวงอะไร จึงกลืนยานั้นลงไป เมื่ออาวินหมดสติ ซูหงก็จับเขาผูกคอ จากนั้นก็โยนเขาไว้ในห้องเก็บของใต้ดิน สองวันหลังจากนั้น ซูหงก็ทำแบบเดียวกันกับอาปิน สองพี่น้องหลิวใช้ความร้อนใจของซูหง ที่ต้องการช่วยชีวิตหลานของเธอ เป็นข้ออ้างบีบบังคับให้เธอมีความสัมพันธ์กับพวกเขา พวกเขาทำตามใจตัวเองโดยไม่สนใจความต้องการของผู้หญิง ว่าเธอเต็มใจที่จะทำอย่างนั้นหรือไม่ พวกเขาได้ฝ่าฝืนทั้งกฎหมาย และจริยธรรม ส่วนซูหงเอง เพื่อที่จะลงโทษพวกเขา เธอก็ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามทางกฎหมายเช่นกัน สามารถกล่าวได้ว่า ชีวิตของเธอไม่เพียงเป็นผู้ถูกกระทำ แต่ยังเป็นผู้กระทำเองด้วย ต่อมาในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด สำนักงานอัยการเมืองหมู่ตันเจียง มณฑลเฮยหลงเจียง ประกาศว่าจะพิจารณาคดีนี้ ซูหงยอมรับข้อกล่าวหาของตัวเอง และขอให้หน่วยงานยุติธรรม ตัดสินให้เธอได้รับโทษประหารชีวิตโดยเร็ว เธอเพียงแค่หวังว่า หลังจากที่เธอตายไปแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะดูแลเด็กๆทั้งสี่คนของเธออย่างดี สุดท้ายศาลประชาชนเมืองหมู่ตันเจียงได้ตัดสินว่า ซูหงมีความผิดฐานฆาตกรรมผู้อื่นโดยเจตนา ซึ่งมีผลกระทบทางสังคมอย่างร้ายแรง จึงพิพากษาประหารชีวิต ส่วนพ่อและน้องสาวของเธอ ก็ต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบ ปี ในข้อหาช่วยซูหงปกปิดการฆาตกรรม ชีวิตของซูหงช่างน่าเวทนา ครึ่งแรกของชีวิตเธอนั้น เพราะเลือกคนผิด จึงทำให้เธอได้รับบาดแผลทางจิตใจอย่างร้ายแรง หลังจากที่ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ เธอก็ค่อยๆตัดสินใจผิดพลาดไปเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสงสารที่สุด ก็คือเด็กๆที่ไร้เดียงสา มันยากที่จะจินตนาการว่า เมื่อพวกเขารู้ความจริง และได้รู้ว่าแม่และป้าที่คอยเลี้ยงดูพวกเขาด้วยความยากลำบากนั้น กลับเป็นคนพรากชีวิตพ่อและแม่ที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร และพวกเขาจะเผชิญหน้ากับชีวิตของตัวเองยังไง แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้ เชิญร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนมุมมองได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ